เงินทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นหนูออกเวรก่อนนะพี่ ที่เหลือฝากด้วยนะคะ
อืม
ดีค่ะ
หวัดดี หมั่นไส้จะอ้วกแหวะ
อ้าว น้องสาวคนนั้นไปไหนแล้ว
คนนั้น คนไหนอะ
ก็คนน่ารักน่ารักขยันทำงานไง
เขากลับไปแล้ว ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาท
นี่คุณผมถามดีๆทำไมต้องอารมณ์เสียใส่ผม
อะไรนักหนาว
เป็นยังไง ขายดีไหม
ก็ดีค่ะเจ๊
ดีมาก ฝากดูแลร้านกับออมสินด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะไม่อยู่สักสองสามวัน ไปต่างจังหวัดสักหน่อย แล้วก็ไปนวดหน้า ทำสปา ผิวสวยเหมือนสาวเกาหลีน่ะ ฝากด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยวหนูบอกออมสินให้นะคะ
ไปแล้วนะ
อุ๊ยแบบนี้ก็เข้าทางฉันเลยอะดี แหมมีแต่คนชมว่าน่ารักขยันทำงาน ได้เจอดีแน่
นี่ออมสิน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ฮะ
อะไรคะเจ๊ หนูงงไปหมดแล้ว
ฉันเช็คบัญชีของร้านมันมั่วมากเลย เธอโกงฉันใช่ไหม
อะไรคะเจ๊ หนู หนูไม่ได้ทำนะคะ
โกหก ในบัญชีอ่ะมันมีแต่ลายเซ็นของเธอทั้งนั้น เธอต้องรับผิดชอบ หน้าตาก็ดี ไม่คิดเลยว่าจะนิสัยเหมือนโจร
ไล่มันออกเลยค่ะเจ๊
แน่อยู่แล้ว ฉันไม่เลี้ยงโจรไว้ในร้านหรอก ไปเลย
หนูไม่ได้ทำ มากล่าวหากันแบบนี้ได้ยังไงคะ
ออกไปเลยนะอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกเชอะ
เธอเธอ เราขอยืมเงินยี่สิบบาทสิ เราไม่มีเงินกลับบ้านเลย
นี่เธอเองเหรอ
ช่วยฉันด้วย
เกิดอะไรขึ้นกับเธออะ
เจ๊เจ้าของร้านนะเขาจับได้ว่าฉันโกงเงิน ฉันได้โดนลงโทษไม่เหลืออะไรเลย ขอเงินใครอะก็ไม่มีใครให้ฉันยืม
โธ่
ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะ ฉันเป็นคนแกล้งเธอแท้ๆแต่เธอก็ยังเชื่อฉันงั้นเหรอ ว่าฉันได้กลับบ้านจริงๆอะ
ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นคนแกล้งฉัน
แล้วทำไม ทำไมเธอยังทำดีกับฉัน
ฉันนะ ตอนที่ถูกไล่ออกมาก็ลำบากมาก แต่ก็รอดมาได้ เพราะมีคนเชื่อในความดีคอยช่วยเหลือฉัน ฉันก็เลยคิดว่า จะต้องไม่มีวันสิ้นศรัทธาในความดี ถึงเธอจะร้ายกาจกับฉันแค่ไหน แต่ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ให้กับความโกรธและความเกลียดหรอก กลับบ้านดีๆนะ ฉันไปแล้วนะ
ขอบใจนะ
ความอิจฉาริษยา เป็นบ่อกเกิดอคติในใจ จนทำให้คนเรานั้นอาจพลาดพลั้งเข้าไปในช่วงเวลาอันมืดมน มืดมิด ถ้าเรามีสติคิดได้ แสงสว่างจะรอเราอยู่ข้างหน้า แต่หากจิตใจเราพ่ายแพ้ เราจะติดอยู่ในความมืดบอดตลอดไป